สวัสดีค่ะพี่ๆ คลิปต่อจากเมื่อวานที่เรากลับจากวัด แฟนบอกว่าอยากกินส้มตำ พวกเราก็เลยแวะไปซื้อของที่ซุปเปอร์กันค่ะ พอไปถึงมะละกอก็ไม่มีขาย อดกินไปก่อนนะ เดี๋ยวสั่งในเน็ตให้ ตอนแรกพวกเราคิดว่าจะไปซื้อแค่มะละกอและข้าวเหนียว แต่ได้ของมาเยอะมาก ปกติพวกเราจะซื้อแค่หนึ่งตะกร้า แต่วันนี้ซื้อไปเยอะมาก ใส่ตะกร้าจักรยานไม่พอ ต้องใส่กล่องกลับด้วย พอถึงบ้านพวกเราก็หิวค่ะ มะละกอไม่มีก็ตำขนมจีนกินก็ได้ ส่วนแฟนก็กินโอเด้งไปค่ะ ส่วนเราก็ตั้งหม้อให้น้ำเดือด แล้วเอาเส้นขนมจีนไปต้มประมาณ 5 นาที เพราะเส้นใหญ่มากต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมที่จะตำขนมจีนกันค่ะ เราตำกินคนเดียวเราก็จะใส่พริกเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าแฟนไม่กินด้วย ตำเผ็ดๆเอาให้สะใจไปเลยค่ะพี่ๆ ผู้หญิงอย่างเราชอบกินแบบเผ็ดๆ ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยใช่ไหมคะ แต่ถ้าแฟนกินด้วยเราก็จะทำให้แฟนก่อนค่ะ เพราะว่าเขากินเผ็ดไม่ได้ ใส่พริกไปแค่ 1 เม็ดเขาก็เผ็ดมากแล้วค่ะ ตำขนมจีนของเราก็ใส่พริก มะเขือเทศ น้ำตาล ผงชูรส น้ำปลาร้า มะนาว แล้วก็น้ำร้อนค่ะ เพราะถ้าไม่ใส่น้ำร้อนคือจะเค็มมาก บางคนทำส้มตำจะใส่น้ำตาลปี๊บด้วย แต่เราไม่มีค่ะ ยังไม่ได้ไปร้านไทยเลย มีอะไรก็ใส่ไปก่อนเด้อ ตำขนมจีนของเราก็มีกะหล่ำปลีด้วยค่ะ ตอนที่ต้มก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะกินกับผักอะไรดี เปิดตู้เย็นก็มีแต่ผักกะหล่ำนี่แหละค่ะ ที่เข้ากันกับตำขนมจีน ตำเสร็จแล้วก็ชิมรสชาติดูค่ะ แต่พอชิมไปขาดอะไรนะ เติมน้ำปลาร้าอีกนิดนึงก็อร่อยแล้ว เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะพี่ๆ ตำขนมจีนของเราวันนี้ ถึงมะละกอจะไม่มี แต่เราก็สามารถประยุกต์เป็นขนมจีนแล้วก็กะหล่ำปลีลวก หน้าตาอาจจะไม่อร่อย แต่รสชาติได้อยู่นะว่าไม่ได้เด้อ เสร็จแล้วเราก็มาจัดจานกินกันเลยค่ะ กินตำขนมจีนหรือว่าส้มตำ ถ้ากินกับขนมข้าวเกรียบกุ้งคือเข้ากันมาก ส่วนตัวชอบกินขนมกับส้มตำมากๆเลย วันนี้ผักสดของเราก็จะมีแค่กะหล่ำปลีค่ะ เมื่อวานไปซุปเปอร์อยากซื้อผักชี แต่ว่าแพงมาก ปกติหนึ่งถุงจะแค่ 128 เยน หรือไม่เกิน 200 เยนค่ะ แต่เมื่อวานตกใจหนักมาก 350 เยน ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 100 บาทนะ แพงมากเลย ช่วงนี้หน้าหนาวด้วยเนาะ ผักอะไรก็แพงหมด ขนาดผักสลัดน่ะ ปกติแค่ 100 กว่าเยน เมื่อวาน 199 เยน โอ้โห แม่เจ้า หาตังค์มาซื้อผักแล้วก็กินไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย